สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับก็ค่อนข้างจะพอใจกับการมีกองหน้านะครับระดับโลกหลายคนนะครับมาอยู่ในทีมแล้วก็ยังคงเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งสำหรับลิเวอร์พูลในเรื่องของการถล่มประตูนะครับแต่ก็ต้องยอมรับเช่นเดียวกันเดอะแบกในฤดูกาลนี้คงเป็น โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับที่ยิงไปแล้ว สิบแปด ประตูกับ แปด แอสซิสต์นะครับที่ ยังคงเป็นผู้นำแล้วก็มีความโดดเด่นอยู่ต่อเนื่องนะครับส่วนผู้ที่ไล่หลังมานะครับห่างๆแล้วก็ยังคง ต้องมีการพัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกก็ยังมีอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นลุยดิอาสนะครับดาวินนูนเยสที่หลายคนมองว่าใช้โอกาสเปลืองแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมีอยู่คนหนึ่งไม่สามารถที่จะมองข้ามแล้วก็คงจะต้องจับตามองเพราะว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ยิงประตูสำคัญสำคัญแล้วก็อาจจะกลายเป็นจิ๊กซอว์นะครับที่แอบซ่อนอยู่ด้านหลังแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จก็ได้ทั้งหมดที่พูดมานั่นก็คือดิโอโก้ โชต้านะครับดิโอโก้ โชต้านะครับย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สี่แล้วนะครับเขาย้ายเข้ามาสู่ทีมหงส์แดงนะครับต่อจากการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับเขาเข้ามาในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยความเซอร์ไพรส์ต่างๆนานามากมายนะครับจุดหนึ่งที่ทำให้ดิโอโก้ โชต้านะครับสร้างความแตกต่างขึ้นมาได้นั่นก็คือเรื่องของอาการเป็นกองหน้าร่างเล็กนะครับที่สามารถยิงประตูได้ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายเท้าขวานะครับหรือลูกกลางอากาศอย่างเหลือเชื่อเลยนะครับแล้วก็ในปัจจุบันดิโอโก้ โชต้ายิงให้กับลิเวอร์พูลไปครบห้าสิบประตูแล้ว ถามว่าทำไมดิโอโก้ โชต้าถึงสำคัญต่อลิเวอร์พูลถ้าเราสังเกตกันให้ดีนะครับดิโอโก้ โชต้าค่อนข้างจะมีความสามารถส่วนตัวในการที่จะลากกระชากลากเลื้อยไปกับลูกฟุตบอลได้ค่อนข้างดีเลยเพียงแต่ปัญหาหลักที่ดิโอโก้ โชต้าเผชิญหน้าแล้วก็มีมาอย่างต่อเนื่องแทบทุกฤดูกาลนั่นก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับที่ทำให้เขาเองนะครับถูกมองข้ามไปแล้วก็อาจจะถูกลืมไปในบางช่วงเวลาเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ดิโอโก้ โชต้าบาดเจ็บมักจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับในการที่จะพักรักษาเยียวยาให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับในฤดูกาลนี้ดิโอโก้ โชต้ายิงให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วเก้าประตูด้วยกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าหากว่าเรานับดูนะครับแล้วก็นับ ช่วงเวลาที่ดิโอโก้ โชต้าลงสนามในแต่ละเกมเราจะสังเกตเห็นได้ว่าอัตราการยิงประตูนะครับถ้าเอามา ผสมผสานกับเวลาที่ลงสนามเราจะสังเกตเห็นได้ว่าดิโอโก้ โชต้ามีอัตราการยิงประตูต่อหนึ่งลูกด้วยจำนวนนาทีที่น้อยมากๆนะครับก็ถือว่ากลายเป็นจิ๊กซอว์ที่มีส่วนช่วยเหลือลิเวอร์พูลอยู่อย่างเป็นประจำและต่อเนื่องนอกจากนี้แล้วนะครับ ประตูที่โชต้ายิงได้ส่วนใหญ่มักจะเป็นประตูที่ค่อนข้างมีความสำคัญไม่เป็นประตูปลดล็อกก็เป็นประตูที่นำชัยที่สำคัญให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างสม่ำเสมอเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะครับดิโอโก้ โชต้าถ้าหากจะยอดเยี่ยมกระเทียมทองยิ่งกว่านี้เขาเองจำเป็นที่จะต้องมีสภาพร่างกายและการลงสนามที่ต่อเนื่องนะครับเราจะเห็นได้ว่าดิโอโก้ โชต้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการลงเล่นด้วยตัวจริงหรือตัวสำรองเขาอาจจะมีส่วนสำคัญเพียงแค่ช่วงเวลาแค่นิดเดียวแล้วก็จะสามารถทำให้ลิเวอร์พูลนะครับมีโอกาสได้ประตูอยู่เสมอนะครับฤดูกาลที่ดีที่สุดของดิโอโก้ โชต้านั่นก็คือในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เมื่อฤดูกาลนั้นเขายิงไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูซึ่งเป็นฤดูกาลที่เขายิงประตูต่อหนึ่งฤดูกาลได้มากที่สุดในชีวิตนักเตะเลยนะครับและฤดูกาลนั้นดูเหมือนว่าเป็นฤดูกาลที่เขาค่อนข้างจะ มีสภาพร่างกายที่พร้อมสมบูรณ์ที่สุดเพราะผ่านการลงสนามให้ลิเวอร์พูลไปถึง ห้าสิบห้า นัดด้วยกันมาในฤดูกาลที่แล้วนะครับดิโอโก้ โชต้าประสบความ ประสบอาการบาดเจ็บแล้วก็มาไม่สามารถที่จะเล่นได้เหมือนเดิมกว่าจะมาฮอตฮิตอีกครั้งหนึ่งก็เกือบจะจบฤดูกาลแล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วลงสนามให้ลิเวอร์พูลไปเพียงแค่ยี่สิบแปดนัดและยี่สิบแปดนั้นก็ไม่ใช่ว่าเป็นการลงเล่นเป็นตัวหลักด้วยนะครับทำให้เขายิงให้กับลิเวอร์พูลได้แค่เจ็ดประตูเท่านั้นอย่างไรก็ดีนะครับมาถึงในฤดูกาลนี้ซึ่งเป็นฤดูกาลที่ผ่านครึ่งทางไปแล้วดิโอโก้ โชต้ามีส่วนร่วมกับเกมของลิเวอร์พูลไปแล้วถึงยี่สิบเอ็ดนัดแล้วก็ยิงไปทั้งหมดเก้าประตูแล้วก็ในเก้าประตูนั้นมาจากการลงสนามในแต่ละนัดไม่ใช่การลงแบบเต็มเวลาด้วยจุดเด่นของดิโอโก้ โชต้านะครับที่ทำให้ทุกคนห้าม ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนั่นก็คือจำนวนประตูทั้งหมดที่เขาผลิตได้เขาไม่ได้มาจากการยิงจุดโทษเลยนะครับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอย่างไรก็ดีนะครับจุดหนึ่งที่ดิโอโก้ โชต้าเป็นรองนะครับนักเตะอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์อย่างชัดเจนนอกจากเรื่องสภาพร่างกายแล้วนั่นคือเรื่องของจำนวนการแอสซิสต์ของดิโอโก้ โชต้ายังจำเป็นที่จะต้องเพิ่มปริมาณให้มากไปกว่านี้นะครับเราจะเห็นว่า ดาร์วิน นูนเยสเอาตัวรอดนะครับจากการโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการถล่มประตูได้อย่างน้อยเขาก็ยังมีส่วนร่วมในการที่แอสซิสต์จ่ายให้เพื่อนยิงแต่ถ้าหากถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนะครับมองลึกลงไปกว่านั้นแม้ว่าดิโอโก้ โชต้าจะมีแอสซิสต์ไม่เยอะแต่ถ้าใครสังเกตให้ดีนะครับจุดเริ่มต้นของประตูนะครับที่มีดิโอโก้ โชต้าเป็นคนก่อร่างสร้างตัวก่อนจะถึงจังหวะแอสซิสต์และก็ก่อนจะถึงจังหวะสุดท้ายมักจะมีดิโอโก้ โชต้าอยู่ตรงนั้นเสมอนั่นเป็นเพราะว่าเขามีความสามารถนะครับมากพอที่จะทำให้อ่า เล่นกับกองหลังแล้วก็สามารถแหกด่านนะครับแนวรับของคู่แข่งในยามที่เจอคู่แข่งที่ เล่นเกมรับลึกๆนะครับดิโอโก้ โชต้ายังมีส่วนที่จะทำให้การทำลายนะครับระเบียบวินัยของเกมรับคู่แข่งเนี่ยได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น เราอาจจะบอกได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าดิโอโก้ โชต้าเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่ทุกคนค่อนข้างจะมองข้ามไปแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่หากลิเวอร์พูลต้องการอะไรที่มันแปลกๆมหัศจรรย์เกิดขึ้นเรามักจะเห็นดิโอโก้ โชต้าเนี่ยครับเป็นผู้นะรับผิดชอบเรื่องราวดังกล่าวให้กับลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งฤดูกาลที่เหลืออยู่หลังจากนี้ไปนะครับมาลองดูว่าความสามารถของดิโอโก้ โชต้านะครับแล้วก็สิ่งสุดพิเศษที่เขาซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของลิเวอร์พูลจะถูกฉายแสงขึ้นมาได้มากน้อยแค่ไหนเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะหากเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ดิโอโก้ โชต้า top form ผมเชื่อได้เลยว่าความสำคัญของเขาไม่ได้แพ้กองหน้าคนใดในทีมของลิเวอร์พูลเลยโดยเฉพาะกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ